เหยื่อแคร้งจิ๋วเจ้านอรค่าจากค่ายแบคิงสายงานเหยื่อ stream น้ำไหล ตัวเหยื่องานจาก Japan มาในกล่องแพ็กเกจมาตรฐานตัวเหยื่อวัสดุพลาสติกผิวทรายละเอียด เป็นเหยื่อแคร้งขนาดเล็กรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ตัวเหยื่อขนาดเล็กมาพร้อมกับความยาว สองจุดเก้า เซนติเมตร น้ำหนักเหยื่อที่ หนึ่งจุดสอง กรัม ตัวเบ็ดแบบ single hook ไร้เงี่ยง เหมาะกับการทะลุทะลวงไร้ขีดจำกัด บรรจุมาใน Individual พี วี ซี Package อย่างลงตัว action แบบส่ายสลับซ้ายขวาดึงดูดปลานักล่าได้เป็นอย่างดี ลิ้นเหยื่อทำมาได้มาตรฐานพร้อม body ที่โค้งงอไม่เหมือนใคร อาการส่ายแปลกตาส่งผลโดยตรงต่อการเข้าทำของปลานักล่าให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์ในทันที สีสันนั้นเป็นเอกลักษณ์มีให้เลือกถึง สิบ แบบสดใสและมองง่ายทั้งคนใช้และนักล่า ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียงตัวละไม่ถึง แปดสิบห้า บาท